ความสนุกในรายการเจ็ดสีคอนเสิร์ตกันต่อ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสนุกกันไหมเอ่ย
นี่ สนุกเนี่ยเข้าใจแต่คุณทำไมต้องเหน่อด้วย
ครับ
อ๋อเดี๋ยว จะล้อเลียนน้องตั้มวราวุธของดิฉันใช่ไหม
เออ
ว่าไม่ได้นะคะพี่น้ำค่ะหนุ่มคนนี้ถึงจะเหน่อแต่ก็เหน่อเจ้าเสน่ห์นะจ๊ะ
เหนือด้วย
อ่า
<laughs> เลยอยากเหนือด้วยนะครับโอ้โหทั้งเสียงดี entertain เยี่ยมขนาดนี้ใครจะกล้าว่าน้องตั้มครับและนอกจากนี้นะครับน้องตั้มยังมีความพยายามนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถึงขนาดตามความฝันของตัวเองนะครับประกวดร้องเพลงตั้งแต่เด็กจนวันนี้นะครับเขาเป็นศิลปินเต็มตัวมีแฟนๆคอยให้กำลังใจเต็มพื้นที่ขนาดนี้
นี่ ถูกต้องถูกต้อง และพูดถึงซิงเกิลนี้กันบ้างนะคะเขาจะมาประกาศตัวเลยว่าจะรักให้รีบจองนะจ๊ะ เพลงแรกเลยนะคะในซิงเกิลแรกของซิงเกิลแรกในอัลบั้มแรกของชีวิตน้องตั้มเขาด้วยนะคะเขาบอกเลยว่า ทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบทำได้ดีแสดงความเป็นตัวตนได้ดีจะน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวได้รู้กันแน่นอนเลยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเพลงก็มีความหมายสำหรับน้องตั้มเช่นกันนะครับผมเพราะเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตของเขาจะรักจนกว่าจะรู้เตรียมมาโชว์ให้กับแฟนๆเจ็ดสีคอนเสิร์ตได้ชมกันแบบสดๆด้วยครับ
ค่ะ นี่ เห็นไหมเรียกได้ว่าอะไรที่เป็นแบบพิเศษพิเศษเนี่ยจัดมาในช่วงนี้อย่างแน่นอนฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปพิสูจน์เลยว่าเสียงดี
ฮะ
entertain เยี่ยมเนี่ยกับความน่ารักของหนุ่มคนนี้จะเป็นยังไงตั้มวราวุธรออยู่แล้วเชิญเลยค่ะ
เสียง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันน้องกิ๊กก็น่ารักฉันน้องตาก็ถูกใจ อ่ะ ที่น้าอูดก็บอกไว้อย่านอกใจให้มันนานนานเฮ้เฮ้ แต่น้องนั้นทำตาหวานคงต้องการอยากรู้จัก ฮะ ที่ฉันนั้นไม่ตอบรับเพราะรักรอเธอคนเดียวนะ ว่ายังไงบ้างเพื่อเธอเริ่มคิดอยากลองฉันเริ่มถูกใจที่เธอนั้นก่อนไรรักที่รีบจองของมันอย่างนี้น้องฉันมีเจ้าของไม่อยากจะเสียสิทธิ์ไปฉันแค่ห่วงใยไม่งั้นวันหลังอย่าหาว่าฉันใจร้าย สุดท้ายก่อนมันจะสายเกินไป Yeah. ฉันน้องกุ๊กก็ไทยถามฉันน้องน้ำก็ควรกัน เฮ้อเฮ้อ ที่น้าอูดก็บอกฉันจะรักรอไปอีกนานไหม อยู่คนเดียวที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าไม่เลือกใคร เพราะฉันยังเผื่อไว้ มาถามเธอให้แน่ใจ นะขอเสียงคนอยากลองไปแล้วเพื่อเธอเริ่มคิดอยากลองฉันเริ่มถูกใจสิ่งฉันนั้นก่อนใครรักที่รีบจอง ของไม่อย่างเดียวเราจะมีเจ้าของเสีย ไปฉันแค่ห่วงใยไม่งั้น วันหลังอย่าหาว่าฉันใจร้าย สุดท้ายก่อนมันจะสายเกินไป Yeah. เฮ้ เธอเริ่มคิดอยากลองฉันเริ่มถูกใจที่ฉันนั้นก่อนใครรักที่รีบจอง ของมันอย่างดีพร้อมจะมีเจ้าของไม่อยากให้เสียสิ่งไปฉันแค่ห่วงใยไม่งั้น วันหลังอย่าหาว่าฉันใจร้าย สุดท้ายก่อนมันจะสายเกินไป อย่า ไม่งั้นวันหลังอย่าหาว่าฉันใจร้าย สุดท้ายก่อนมันจะสายเกินไป Yeah. สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ที่นี่และท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับผม จบไปกับเพลงเจอรักให้รีบจองถามตรงว่าจองกันยังจ๊ะ หาหูแฟนคลับพี่กันยังไม่จองผมอีกเหรอ ไม่เป็นไรหัวใจคนเรามีสี่ห้องขอผมสักห้องได้ไหมครับผม ไม่เป็นไรครับถึงพวกคุณจะรักพี่กันแต่ผมรักคุณครับ ยังไม่รู้ว่าผมรักใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมจะรักจน